สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่างนะคะ เราออกอากาศทุกวันอังคารนะคะ และในวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ รายการของเรานะคะก็เป็นรายการจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ค่ะ รายการของเราก็จะนำความรู้ข่าวสารข้อมูลอันทันสมัยมาอัปเดตกับท่านผู้ฟังนะคะ ในทุกสัปดาห์ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดาว สุวรรณแสง จั่นเจริญเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะ จากวิทยากรผู้มีความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ด้าน gps ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าความรู้ทางด้านวิศวกรรมสำรวจกับการหาค่าพิกัดโดยเครื่องรับสัญญาณ gps ในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ ดอกเตอร์ชัยยุทธ เจริญผลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับอืม
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ก่อนนะคะก็ได้ข่าวมาว่าอาจารย์เพิ่ง
ขอบคุณครับ ใช
รับบรร่จุเป็นเป็นอาจารย์ใหม่เลยนะคะเมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมา
ใช่ครับก็ต้นเดือนใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็อาจารย์บรรจุในภาควิชาวิศวกรรมสำรวจ
เอ่อใช่ครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะ ว่าประวัติการเรียนการศึกษาค่ะ
ครับ อ๋อครับก็ผมเป็นเอ่ออาจารย์นะครับเป็นจากอาจารย์ภาควิชาสำรวจนะครับอาจารย์ชัยยุทธ เจริญผลนะครับตัวผมเองก็เอ่อค่อนข้างจะคุ้นเคยกับทางมหาลัยพอสมควรเนื่องจากเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกครับหลังจากเรียนจบแล้วก็เอ่อพอดีตำแหน่ง อ่ามีรับสมัครที่ภาควิชาพอดีครับก็มีโอกาสได้มาเป็นอาจารย์ในที่นี้ครับช่วงนี้ก็น่าจะได้หนึ่งเดือนพอดีครับหลังจากที่เริ่ม
ได้หนึ่งเดือนพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์ไป เอ่อ เข้าอบรม เอ่ออาจารย์ใหม่มาหรือยังคะอาจารย์
ครับ อ๋อเรียบร้อยครับช่วงวันที่เอ่อช่วงวันที่สองตุลาสามตุลาได้เพราะช่วงช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นติดรับปริญญาพอดี
อ๋อค่ะ
ครับก็เลยต้องขยับมาอีกสัปดาห์หนึ่ง
ก็เรียกว่าผ่านมา
แต่ว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีจะมีการปฐมนิเทศอีกรอบหนึ่งช่วงช่วงช่วงธันวานี้นะครับเป็นปฐมนิเทศยาวหน่อยสี่ห้าวัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แนะนำความรู้เกี่ยวกับอาจารย์ใหม่ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำวิจัยในมหาลัยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ก็เหมือนเป็นนิสิตใหม่ไหมคะ
ครับผม
อาจารย์ต้องมีการ orientation ปรับกันนิดนึง
ก็ ก็ก็ก็นิดหนึ่งครับก็เหมือนก็ผมเข้าใจว่าเหมือนกับเออเราเป็นอาจารย์ครับก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างแล้วก็มีหน้าที่ภาระงานที่เราต้องรับผิดชอบเข้าใจว่าก็มีบางส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
นิสิตปกติครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะหัวข้อของเรานะคะเป็นเรื่องความรู้ทางวิศวกรรมสำรวจ
ครับ
กับการหาค่าพิกัดโดยเครื่องรับสัญญาณ GPS ในยุคปัจจุบันค่ะอาจารย์
ครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในเรื่องเอ่อการสำรวจพิกัดแล้วก็ GPS
ครับ
ขอให้อาจารย์แนะนำ GPS นิดนึงค่ะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเออ
อ่า
GPS ผ่านมาแต่อาจจะไม่รู้จักมันดีค่ะ
ใช่ ครับ เอ่อคือเราก็เราคุ้นเคยคำว่า GPS แต่จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนชื่อไปเป็น จี เอ็น เอส เอส แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือ GPS เนี่ยเป็นต้นกำเนิดเองก็คือเป็นเป็นมาจากประเทศเอ่อของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาเอ่อทำการส่งเอ่อพูดถึงระบบก่อนแล้วกันดีกว่าครับก็คือตัว GPS เองเนี่ยเป็นระบบที่เราใช้สำหรับการใช้ระบุพิกัดตำแหน่งบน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 พื้นผิวโลกนะครับซึ่งโดยตัวองค์ประกอบของ GPS เองเนี่ยก็มีอยู่สามองค์ประกอบหลักๆด้วยกันก็คือตัวตัวดาวเทียมที่โคจรอยู่นะครับแล้วก็ตัวระบบควบคุมที่อยู่ภาคพื้นดินในการควบคุมตำแหน่งวงโคจรที่ตั้งตำแหน่งต่างๆของตัวดาวเทียมและอีกส่วนที่สำคัญก็คือส่วนของผู้ใช้ครับก็คือเป็นผู้
ค่ะ อ๋อ
ผู้เอาข้อมูลนั้นไปใช้งานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวระบบ GPS เนี่ยครับเป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ประมาณเริ่มเริ่มใช้งานระบบเนี่ยก็ประมาณสี่สิบสองปีที่ผ่านมา
อืม
ก็ก็แรกๆเนี่ยเขาใช้สำหรับการทหารเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยปีสองปีผ่านไปนะครับก็ถูกนำมาใช้ในระดับพลเรือนมากขึ้นทำให้เราทุกคนมีโอกาสได้ได้ใช้ตัวระบบนี้นะครับช่วยในการระบุพิกัดตำแหน่งทำให้เราไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนบนพื้นผิวโลกเราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตำแหน่งพิกัดอะไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือหลักๆเอ่อเจ้าตัวระบบต้องมีตัวระบุตำแหน่งดาวเทียมแล้วก็ตัวควบคุมตำแหน่งแล้วก็ผู้ใช้
ครับมี ครับมี
ผู้ใช้งานนะคะ
ครับโดยตัวระบบหลักๆครับ
พอ ค่ะ ค่ะพอพูดถึงการหาพิกัดมันคืออะไรคะอาจารย์การหาพิกัด
เอ่อส่วนใหญ่คำว่าระบบพิกัดเนี่ยก็อาจจะหมายถึงเป็นเป็นค่าที่ใช้อธิบายอธิบายตำแหน่งของจุดต่างๆที่เราสนใจนะครับอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าคณะวิศวะครับอยู่ห่างจากเสาธงไปที่ทางแกน x ห้าร้อยเมตรทางแกน y สามสิบ สามสิบเมตรมันก็คือตัวเลขที่เราเอาไว้ใช้อธิบายพิกัดตำแหน่งซึ่งอ้างอิงกับจุดใดจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะมีทั้งแบบแกนสองมิติและทั้งแบบสามมิติที่เราอาจจะเคยคุ้นเคยกันในเด็กๆที่แบบเวลาเราพลอตกราฟเราจะมีพิกัดตำแหน่งต่างๆนะครับสำหรับตัวค่าพิกัดนะครับในตัวมันเอง
อ๋อค่ะ ก็คือเป็นเป็นการระบุตำแหน่งด้วยตัวเลขโดยมีการอ้างอิงกับจุดใดสักจุดหนึ่ง
ครับตัวเลข จุดตัวอ้างอิงใช่ครับ
อ๋อค่ะส่วนมากการนำไปประยุกต์ใช้งานค่ะในการระบุตำแหน่งเป็นยังไงบ้าง
ครับ สำหรับตัว GPS เองนะครับสำหรับการระบุพิกัดตำแหน่งเองนะครับก็คือเราจริงแล้วเราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากคือแบบอยู่ในชีวิตประจำวันเราที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะครับจริงมันเกี่ยวข้องกับทั้งทางด้านการเดินทาง เรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องการบริการ งานวิจัยแล้วก็การเกษตรนะครับ อาจจะมองว่าเอ๊ะ ค่าพิกัดมันเกี่ยวข้องยังไงครับ อย่างเช่นตัวอย่างในเรื่องของการเดินทางนะครับ เราตื่นเช้ามาบางทีเราจะไปทำงาน เราก็อาจจะเปิดแผนที่แล้ว ก็ดูว่าแบบเอ๊ะเราอยู่ตรงไหน จุดที่เราต้องการจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ นั่นก็คือค่าพิกัดที่มันช่วยให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจุดสองจุดมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถ้าเราจะเดินทางไปณตำแหน่งต่างๆ ก็ต้องมีค่าพิกัดระบุ เพื่อจะบอกว่าเอ๊ะจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็คือในตัวถ้าเราเรียกว่าแผนที่นำทางมันก็จะต้องมีค่าพิกัดช่วยในการระบุพิกัดต่างๆ อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่นเรื่องสุขภาพนะ
อ่าข้อนี้สงสัยเลยค่ะอาจารย์
ถ้าแบบ ก็คือเอ้ยพิกัดเกี่ยวอะไรกับสุขภาพนะครับบางทีก็ก็อารมณ์ง่ายๆตอนเช้าตื่นมาลงไปวิ่งสวนลุม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
วิ่งเสร็จแล้ว เอามาเอาเปิดแผนที่ขึ้นมาดูเราก็เห็นเส้นที่เราวิ่งไป
ค่ะ
เส้นทางต่างๆ อันนี้คือค่าพิกัดที่มันช่วยบอกเราว่าเราไปที่ไหนบ้างเราอยู่ที่ไหนเราเดินทางยังไงเร็วไหมช้าไหม
อืม
เราวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับมันก็คือเป็นการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่เราจะได้รู้ว่าโอเควันนี้เราเดินไปที่ไหนบ้างเราวิ่งด้วยความเร็วแค่ไหนต่างๆมันสามารถคำนวณได้จากค่าพิกัดเหล่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่น ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับที่เราก็อยากรู้ว่ามันมาจากไหน ถ้าเราติดตามหรือว่าเรารู้ค่าพิกัดของแหล่งกำเนิดเนี่ยเราก็จะพอจะแบบ วิเคราะห์ได้ว่าอ๋อโอเคค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันอาจจะมาจาก จังหวัดที่อยู่ข้างเคียงนะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ค่าพิกัดเราก็ไปดูได้ว่าพิกัดบริเวณนั้นเนี่ย ที่มันเกิดฝุ่นขึ้นมามันเกิดจาก การก่อสร้างมันเกิดจากการ ทางด้านการคมนาคมทั้งหรือว่าเกิดจากการเผาไหม้ต่างๆนะครับก็คือมันเป็นประโยชน์ในเรื่องของค่าพิกัดทำให้เรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง การที่มวลสารมันเคลื่อนตัวไปมาก็คือมันเป็นเหมือนกับมันแฝงอยู่ในนั้นในเรื่องของค่าพิกัดทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของค่า จุดต่างๆที่เราสนใจนะครับ หรือว่าในเรื่องของการบริการปัจจุบันนี้เวลาเราสั่งอาหารอะไรเงี้ยเราก็โทรไปสั่งสักแป๊บหนึ่งเราก็เปิดแผนที่ดูเราจะเห็นรถแก๊ปหรือว่ารถที่ให้บริการวิ่งอยู่
อืม
จุดต่างๆเหล่านั้นก็คือเป็นค่าพิกัดแล้วก็บอกตำแหน่งของเราด้วยในแผนที่ทำให้
ค่ะ
เราก็แบบโอเคตอนนี้ รถบริการใกล้มาถึงเราแล้วเราก็ออกไปยืนรับของซึ่งอันนี้ก็คือมันแฝงไปด้วยค่าพิกัดที่อยู่ในนั้นซึ่งเราซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมันเกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของค่าพิกัดทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าในเรื่องของการเกษตร ซึ่งในบ้านเราก็อาจจะยังไม่ไม่มีการประยุกต์ใช้มากนักในต่างประเทศนี่ก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ใช้อยู่บ่อยๆก็คือการที่เราให้การเกษตรต่างประเทศเขาจะเป็นแปลงใหญ่อะไรครับเขาก็จะใช้รถแทรกเตอร์หรือว่าใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยทำงานคือคนอาจจะไม่ต้องยุ่งก็คือเหมือนกับปล่อยให้เครื่องอุปกรณ์เหล่านี้วิ่งทำงานเองแต่การที่อุปกรณ์เหล่านี้จะวิ่งไปถูกทางไม่ได้ไปหลงแปลงหรือไปที่ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีค่าพิกัดระบุไว้ว่าจะให้ไปทางไหนทิศทางไหนขอบเขตแปลงมีค่าขนาดเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่ามันก็เกี่ยวข้องกับค่าพิกัดทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเรื่องระบบพิกัดหรือค่าพิกัดต่างๆเนี่ยมันถูกซ่อนอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมากทีเดียวครับ
อืม ค่ะ อันนี้พออาจารย์แบ่งการใช้ประโยชน์ออกมาพอจะเห็นภาพเป็นเป็นเป็นด้านๆเนาะการเดินทางสุขภาพสิ่งแวดล้อมการเกษตรการบริการ
ครับ ครับ ครับ
จะเห็นว่าแต่ละด้านมันมีตัววัตถุอะค่ะอย่างด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
อาจอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าเราจะ
ครับ
ระบุตำแหน่งของอะไรคะอาจารย์หมายถึงว่ามัน
เอ่อส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่วัดตัว
ค่ะ
พี เอ็ม นะครับเซ็นเซอร์จะตั้งอยู่ณที่ต่างๆเราก็จะพอวัดได้ว่าตอนนี้เริ่มที่นี่ก่อนนะผ่านไปห้านาทีมาปรากฏที่จุดหนึ่งอีกห้านาทีมาปรากฏอีกจุดหนึ่งเราจะเห็นการไล่เรียงของ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
ของการเคลื่อนตัวของมวลสารต่างๆเหล่านั้นที่เกิดจากการที่เราตรวจวัดจากที่เรารู้ค่าพิกัดของตัวเซ็นเซอร์นะครับ
อืม ค่ะก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์ที่ที่เห็นที่เราอาจจะเห็นติดอยู่ตามที่ต่าง
ประมาณ ที่ที่วัด อ่าใช่ใช่วัดมวลสารต่างๆครับ
ๆอ๋อ
ประมาณนั้นครับก็
ค่ะแล้วก็ระบุตำแหน่ง
ใช่ครับเราจะรู้ตำแหน่งนะ
ค่ะอันนี้ก็
ครับ
in trend มากเลยเดี๋ยวก็มาแล้วไหมคะอาจารย์ใกล้ๆแล้ว
อืม เร็วๆนี้ช่วงน่าจะช่วงต้นปีนี้เราอาจจะได้เจอกันอีกที
อาจจะได้เจอกันอีกทีนะคะ
<laughs> กับ พี เอ็มสองจุดห้า นะครับ
ค่ะก็นับว่าเจ้าตัว gps เป็นการประยุกต์ใช้แทบทุกด้านเลยนะคะ
ครับที่จริง
เกี่ยวกับเราทุกด้าน
ครับก็คือเกี่ยวกับเราโดยที่เราเองอาจจะไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันแทรกอยู่ในการในบริการต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึง ความน่าสนใจของการหาพิกัดด้วยเครื่อง gps ค่ะมันมีความน่าสนใจ เทียบกับเทคโนโลยีอย่างอื่นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เอ่อโดยตัว gps เองนะครับก็ เนื่องจากมันเป็นพิกัดที่เอ่อส่วนแรกก็คือมันใช้ฟรีอันดับแรกนะครับก็คือเราตัวตัว gps เองเนี่ยสิ่งที่เราได้จาก gps จริงแล้วก็คือระยะทางที่วัดได้นะครับ
อืม
เอ่อปกติแล้ว gps เองก็เป็นเป็นดาวเทียมอ่าตัวระบบทั้งหมดนะครับตัวหลักคือจะมีตัวดาวเทียมที่โคจรอยู่ ซึ่งก็จะมีอยู่ หลายดาวเทียมด้วยกันคือไม่ใช่มีแค่ดาวเทียมดวงเดียวรับสัญญาณทีเดียวแล้วเราได้ค่าพิกัดเลยครับมันต้องมีดาวเทียมหลายตัวช่วยกันทำงานเพื่อที่เราจะรังวัดออกมาเป็นคำนวณมาเป็นค่าพิกัดได้นะครับซึ่งข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกเลยขอแค่เรามีเครื่องรับสัญญาณ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ เอ่อ ไม่ไม่เกี่ยงกับสภาพอากาศก็คือแบบขอแค่รับสัญญาณได้อยู่ในพื้นที่เปิดโล่งนะครับเพราะว่าสัญญาณ gps ค่อนข้างอ่อนเวลาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าอยู่ใกล้อาคารอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถรับสัญญาณได้เพราะว่าสัญญาณเวลาเดินผ่าน
อื ม
สิ่งปลูกสิ่งกีดขวางต่างๆเหล่านี้สัญญาณมันจะอ่อนแล้วก็เราก็จะรับไปได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นการรับสัญญาณ gps ก็คือมีข้อจำกัดว่าเราต้องไปอยู่ในที่ที่มันเปิดโล่งหน่อย แต่ว่าก็โดยตัวอุปกรณ์หรือเทคนิคของของตัว
อืม
gps เองเนี่ยสามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศก็คือไม่ว่าจะร้อนหนาวฝนหิมะตกยังไงเราก็รับสัญญาณ gps ได้นะครับเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ชนิดอื่นบางทีก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่อาจจะใช้ได้แค่บางพื้นที่นะครับแต่ว่า
อืม
gps นี่คือที่ไหนบนทั่วโลกก็ได้ถ้าเรารับสัญญาณได้นะครับ
อืมก็คือถ้ามีพายุอะไรก็ใช้ได้
ใช้ได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อก็คือข้อสำคัญอยู่ในที่โล่ง
สำหรับ ใช่ใช่ก็คือต้องต้องต้องเพราะว่าสัญญาณมันจะเดินทางตรงๆครับถ้าเรามีอะไรบังมันก็จะปกป้องสัญญาณไปครับ
อืม
แต่ก็ อาจจะเป็นเทคนิคนิดนึงก็คือการวัดส่วนใหญ่เราก็จะมักจะพูดถึง gps ก็คือ มันมีหลายดวงเราต้องรับให้ได้อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็สามดวง
อย่างน้อยสามดวง
เราถึงจะระบุพิกัดได้นะครับในเชิง
ค่ะ
geometry ก็คือสมมติเรามีระยะทางที่เราวัดได้จากดาวเทียมดวงหนึ่งนะครับเราวัดระยะทางได้เหมือนดึงดึงเชือกมาเส้นหนึ่งจากดาวเทียมก็ได้เส้นหนึ่งแล้วแต่ว่าก็คือมันก็แบบตรงไหนก็ไม่รู้อะแต่รู้แค่ระยะทางแค่เส้นเดียวมันไม่พอถ้ามีอีกเส้นหนึ่งมาโยงไว้จากดาวเทียมอีกดวงหนึ่งมันก็จะเป็นสองเส้นละ
อืม ค่ะ
เชื่อมกันก็ยังแบบยังแกว่งได้อยู่ใช่ไหมครับมีอีกดวงหนึ่งอันนี้ก็สามเส้นแล้วเราเห็นว่าเราสามารถตรึงค่าพิกัดได้จากการที่เราซูดาวเทียมสามดวง แต่ว่าในเชิงการคำนวณแล้วก็อย่างน้อยต้องสี่ดวงที่ต้องใช้นะครับก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งถ้าเรา
อืม
ไปอยู่ในจุดที่มันอับสัญญาณคือแบบตึกล้อมรอบเลยมีท้องฟ้าอยู่นิดนึงเราอาจจะรับดาวเทียมได้ไม่ครบทั้งทั้งหมดที่เราจะคำนวณได้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดบางส่วน
อา อ๋อ ก็คืออาจจะไม่เห็นสัญญาณ
แต่ปัจจุบัน ก็สัญญาณมันก็จะเหลือแค่แค่นี้ครับแค่ท้องฟ้าที่เราเห็นส่วนด้านตึกต่างๆก็จะโดนบังไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันก็มีข้อดีคือเอ่อมันมีหลายกลุ่มดาวเทียมให้เราใช้งานคือดาวเทียมจะมีจำนวนเยอะมากในปัจจุบันนะครับมี
อืมค่ะ
มีนอกจากจะจะเป็นเฉพาะ gps อย่างเดียวที่เป็นของอเมริกาใช่ไหมครับก็ยังมีของประเทศอื่นๆอีกที่ที่ที่มีอยู่ในระบบนะครับ
อ๋อค่ะนอกจากอเมริกาที่เป็นเป็นผู้คิดค้นมี
ใช่
ใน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 ปัจจุบันมีของประเทศอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับในปัจจุบันก็หลังจากที่อเมริกาส่งดาวเทียมแล้วก็ใช้งานระบบก็หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ ปีครับก็จะมีของโกลนาส
ค่ะ
เป็นชื่อเรียกกลุ่มดาวเทียมนะครับของของ gps อาจจะเรียกว่าผมจำชื่อไม่ได้จะมีชื่อเรียกของกลุ่มดาวเทียมเขานะครับแต่ว่าเราเรียกรวมว่า
ค่ะ
gps แต่ โกลนาส เนี่ยก็เป็นของประเทศรัสเซียเราจะเรียกว่ากลุ่มดาวเทียมเนี่ยเป็นของโกลเป็นโกลนาส
อ๋อ โกลา
แล้วก็มีของเป่ยโตเป็นของประเทศจีน
อาค่ะ
เราจะเรียกกลุ่มดาวเทียมว่าก็คือจะเรียกกันรู้กันว่ารู้กันในสายงานว่า gps ก็เป็นของเป็นของเอ่อเป็นของอเมริกาใช่ไหมครับ
ค่ะ
โกลนาสก็เป็นของรัสเซีย
อ๋อ
แล้วก็เป่ยโตเป็นของจีนครับแล้วก็จะมีของกาลิเลโอเป็นของยุโรปประเทศแถบยุโรปเขาร่วมมือกันแล้วก็ส่งดาวเทียมขึ้นไป
ค่ะ กาลิเลโอ ค่ะ อืม
แล้วก็มีอีกสองประเทศก็คือของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ของอินเดีย
ค่ะ
ซึ่งสองกลุ่มดาวเทียมนี้มีความพิเศษนิดนึงก็คือดาวเทียมของอินเดียกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกแบบให้วงโคจรใช้งานได้เฉพาะในประเทศเขาในโซนของเขา
เออมีอย่างงี้ด้วยเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่คือเขาบังคับวงโคจรว่าเขาต้องการใช้เท่านี้เขาก็จะมีดาวเทียมจำนวนน้อยหน่อย
อ๋อ ค่ะ
ของญี่ปุ่นเองก็มีดาวเทียมที่โคจรอยู่ในประเทศของเขาแล้วซึ่งกลุ่มดาวเทียมนี้ก็เป็นเฉพาะ local พื้นที่ไปแต่ว่าของจีนรัสเซียของอเมริกาของยุโรปนี่เป็นแบบ
ยุโรป
global เลยคือโคจรทั่วโลกเลยทุกคนสามารถใช้ถ้าแบบของ
อ๋อ
gps ดับไปเสียหายไปก็ยังมีของโกลนาสให้ใช้งานยังมีของกาลิเลโอหรือมีของเป่ยโตของจีนให้ใช้งานนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นทำให้จริงแล้วประเทศไทยเป็นโซนที่ดีมากเพราะว่าเราอยู่จุดศูนย์กลางระหว่างอินเดียกับกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
ทำให้เราได้สัญญาณของญี่ของอินเดียด้วยของญี่ปุ่นด้วยก็คือเหมือนกับ
อ๋อแม้แม้แม้ว่าเขาจะ
เขาจะโคจร
control ไว้ในพื้นที่เขา
ใช่ก็คือเขาโคจรในประเทศเขาแต่มุมมันสูงมากแล้วเราก็รับรับได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งดาวเทียมมันก็จะมีดาวเทียมอยู่สองประเภทนะครับหลักๆก็คือที่โคจรไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ดาวเทียมค้างฟ้าคืออยู่กับที่สำหรับตัว gps เองก็มีสองลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ก็มีที่ส่งสัญญาณที่ที่เป็นตัวค้างฟ้าแล้วก็ตัวที่โคจร
ก็ ใช่ใช่ครับเพราะทุกๆเวลาเราก็จะมีดาวเทียมให้ใช้งานสลับกันไปขึ้นลงๆอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ซึ่งประเทศไทยก็คืออย่างที่ว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของของภูมิภาคนะครับแล้วก็แถบภูมิภาคเราเนี่ยเป็นแถบที่เราได้รับสัญญาณดาวเทียมเกือบครบทุกค่ายเลยทีเดียว
อืมค่ะ
ถ้าเราอยู่อเมริกาเราอาจจะได้ของกาลิเลโอรัสเซียเป่ยโต
อืม ค่ะ
แต่เราจะไม่ได้ของอินเดียแล้วก็ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าถ้าอยู่อเมริกานะครับเขาอาจจะรับของญี่ปุ่นได้บางดวงแต่ว่าก็คือเขาจะได้ดาวเทียมน้อยกว่าเราเพราะเราอยู่โซนที่อยู่ตรงกลางพอดีเราจะรับได้แบบทุกระบบเลยก็จะเป็นข้อได้เปรียบคือเรามีดาวเทียมเยอะมากครับในแต่ละเวลาอะไรเงี้ยครับ
อินเดีย อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจจะมีคำถามนิดนึงว่ามีหลากหลายประเทศเนาะที่คิด
ประมาณนั้น ครับ
เอ่อ ที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปตัวประเทศไทยเองเรามีดาวเทียมไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อเราเองเรามีเป็นดาวเทียมแต่เป็นดาวเทียมพวกดาวเทียมสื่อสาร
อืม
ดาวเทียมทางติดตามทรัพยากรธรรมชาติที่แบบถ่ายรูปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแบบนั้นนะครับติดตามแบบน้ำท่วม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไฟไหม้ทรัพยากรพวกแบบป่าไม้อะไรเงี้ยแต่เราไม่มีดาวเทียมที่ใช้สำหรับการให้บริการทางด้านนี้ทางด้านพิกัดตำแหน่งเราไม่มีบริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการต้นทุนในการลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องของความรู้ด้วยก็คือเราต้องต้องมีระบบในการมีดาวเทียมแล้วก็ต้องมีระบบควบคุมด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ อืมค่ะ
มีการบริการดูแลมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับถ้าเราจะลงทุน
ก็อาจจะเป็นเฟสต่อไปนะคะ
ก็
ของการพัฒนา
น่าจะเป็นไปได้ถ้าเราจะทำนะครับแต่ว่าต้องส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืมญี่ปุ่นจีน
ญี่ปุ่นเราก็มีจีนอินเดียอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำขึ้นมาก็ค่อนข้างต้องมีงบประมาณเยอะทีเดียวครับแล้วก็
รัสเซียนะคะอินเดีย ค่ะ อืม
มองว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนแล้วก็ปล่อยให้ใช้ฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลตอบแทนมันต้องมาในรูปแบบอื่นที่เราต้องวางแผนให้ดีถ้าเราจะประยุกต์ใช้หรือว่าเราจะทำขึ้นมาเองนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
น่าจะยากอยู่ครับ
น่าจะยากอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เรา เราเป็นผู้ เราเป็นผู้ใช้
จะเป็นผู้ใช้ครับ
เรามีการพัฒนาเครื่องรับสัญญาณ gps ค่ะ การพัฒนาของเครื่องรับสัญญาณ
ครับ
gps ค่ะ มัน
ครับ
มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรคะ อาจารย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
อ่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการการพัฒนาในอดีตและปัจจุบันก็คือเอ่อแต่ก่อนเครื่อง gps ก็ตัวตัวใหญ่มากเลยครับไซส์ใหญ่มากเพราะว่าถ้าเราต้องการความต้องที่สูงนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะมีเครื่องใหญ่ๆแล้วก็เทอะทะในปัจจุบันก็ไซส์ก็เล็กลงมาจะเห็นได้ว่าเครื่องรับสัญญาณประเภทนี้สามารถที่จะไปฝังอยู่ในมือถือ
อืม
หรือโทรศัพท์ก็ได้ชิปเล็กๆนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างก็ความถูกต้องก็จะจะน้อยกว่าเครื่องตัวใหญ่เครื่องตัวใหญ่เราจะไว้สำหรับการคำนวณที่ต้องการความถูกต้องสูงมากๆเลย
ค่ะ อืม
ระดับเซนติเมตรหนึ่งเซนสองเซนหรือ
เช่นด้านไหนบ้างคะอาจารย์
ส่วนใหญ่เราจะไปใช้ทางด้านการติดตามการเคลื่อนตัวของอาจจะเป็นเขื่อนเขื่อนมีการสั่นไหวเวลาที่แบบมีมวลน้ำที่กักตุนเยอะๆเขื่อนมันจะขยับนิดนึงแต่มันขยับไม่เยอะ
อืม อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์มันต้องค่อนข้างจะมีความละเอียดสูงก็คือต้องวัดได้ระดับ
อ๋อ
หนึ่งถึงสอง เซนเนี่ยต้องรู้แล้วว่ามันมีการเคลื่อนขยับหรือว่าในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นแผ่นเปลือกโลกมันก็จะขยับไปแต่มันขยับไม่ได้แบบเยอะในบางพื้นที่อาจจะเยอะเป็นแบบหลายเซน
อืม ค่ะ อืม
แต่บางประเทศก็ขยับนิดหน่อยๆครับพวกเซ็นเซอร์พวกนี้มันก็ต้องมีความถูกต้องค่อนข้างสูงก็จะเป็นเครื่องรับตัวใหญ่ๆหน่อยราคาแพง
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในอดีตตอนเราทำแลบหรือเรียนกันอะไรเงี้ยครับก็แบบอาจารย์ก็จะเอาเครื่องมาใช้แล้วก็บอกว่าสองล้านนะชุดนี้อะไรเงี้ย
โอ
เป็นอุปกรณ์ที่ราคาแพงมากที่ทุกคนจะกลัวเวลาใช้งานก็คือแบบ
้ ค่ะ
ต้องดูแลมันอย่างดีอะไรเงี้ยสำหรับเครื่องตัวใหญ่ๆนะครับปัจจุบันก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะจากการแข่งขันแล้วก็มีกลุ่มดาวเทียมไม่ใช้งานก็อาจจะสักสี่ห้าแสนเราก็ซื้อได้ละชุดหนึ่งนะครับตัวใหญ่ๆแต่ว่าเซ็นเซอร์ที่เราเห็นในมือถือเองก็มีแต่ว่าพวกนี้มันจะเป็นราคาถูกตัวเล็กๆ
ค่ะ อืม อาค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความถูกต้องจะต่ำหน่อยครับก็คืออยู่ในระดับที่เราใช้งานกันก็
อืม
ห้าถึงสิบ เมตร
ห้าถึงสิบ เมตรนี่คือเรียกว่าเรียกว่าต่ำ
ก็คือนำ ก็คือเหมือนกับเราใช้เพียงพอต่อการใช้งานในเรื่องของการ
เรียกว่าน้อยค่ะ อา
เดินทางครับเราไม่ต้องการความถูกต้องระดับเซนติเมตรที่แบบอยู่แค่ตรงนี้แต่ว่าห้าเมตรเราก็ยังโอเคในการที่เราจะไปณตำแหน่งอื่นอะไรเงี้ย
อาค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็จะใช้พลังงานที่ต่ำกว่าด้วยเพราะเซ็นเซอร์ขนาดเล็กนะครับแล้วความถูกต้องก็จะต่ำตามลงไปครับก็จะเป็นข้อไม่มีเรียกว่าเครื่องรับสัญญาณมันก็มีหลายระดับหลายเกรดหลายราคาขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานแล้วก็ความถูกต้องครับก็แล้วแต่ผู้ใช้เลือกใช้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่าพัฒนาไปตั้งแต่สมัยก่อนที่ตัวใหญ่ๆที่แบบว่าถ้าเห็น
ครับ
Garmin อันนี้อาจจะพูดชื่อแบบว่าออกไปนิดนึง
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะที่แบบตัวใหญ่ๆติดอยู่หน้ารถอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรนะอันเป็นก็เป็นตัวสำหรับเราใช้นำทางจริงๆแล้วมันเป็นชิปข้างในอีกทีนึงนะครับ
อ๋อเป็นฉีกข้างในอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่เป็นชิป gps จริงแล้วในในองค์ประกอบของตัวนำทาง Garmin มันก็จะมีหน้าจอมีชิป gps มีชิปประมวลผลแล้วก็มีแบตเตอรี่ทุกอย่างมันจะแยกกันอยู่แต่
อ๋อค่ะ
gps คือเป็นชิปตัวหนึ่งที่รับสัญญาณ
ค่ะ
gps เพียงอย่างเดียวแฝงอยู่ในนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าพัฒนาทั้ง ทั้งขนาดทั้งความแม่นยำที่พัฒนามาเรื่อยๆอะนะคะ
ใช่ใช่ครับครับ
ค่ะแล้วพอพูดถึงการพัฒนาจนถึงปัจจุบันอาจารย์เห็นว่าทิศทางแล้วก็แล้วก็แนวทางในการพัฒนาในอนาคต
ครับ ครับ
ของศาสตร์ gps เป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ gps เองในอนาคตที่เราจะเห็นกันก็คืออย่างเช่นที่แน่นอนคือเรื่องของความถูกต้องที่สูงขึ้นเรามีความต้องการที่เราต้องการจะใช้ความถูกต้องที่ที่มากขึ้นจากเดิมที่อาจจะเป็นในมือถือที่เราแบบห้าเมตรถึงสิบเมตรเราก็ใช้งานได้แล้วแต่ในอนาคตอย่างเช่นเรามีเรื่องของ รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับที่แบบเขาต้องวิ่งไปบนถนนใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีใครขับคืออัตโนมัตินั่นเองซึ่งความแม่นยำของของค่าพิกัดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ห้าถึงสิบเมตรถ้าเราไปวิ่งบนถนนเนี่ยเราจะเห็นว่ารถวิ่งสวนทางกันผิดไปห้าเมตรคือมันวิ่ง
อืม ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ
ผิดฝั่งหรือว่าไปตกถนนได้เลยงั้นเราต้องการความแม่นยำที่ระดับเอ่อต่ำกว่าเมตรนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ เซนก็ว่าไปคืออย่าให้มันไปอยู่คนละเลนกันเพราะว่ารถวิ่งอัตโนมัติเนี่ยถ้าแบบพิกัดผิดนี่คือแบบสวนทางอาจจะชนกันได้งั้นเราต้องการความถูกต้องที่สูงขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็มีการนำมาใช้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังอาจจะมีเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของ
อืม
เอ่อ เอ่ออุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะครับที่ต้องใช้เวลาในการถ้ามีคนใช้เยอะๆหรือมีความจำเป็นมากขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีอนาคตก็คือมันก็จะเริ่มความถูกต้องก็จะดีขึ้นขนาดเล็กลงราคาถูกลงเลยครับสำหรับการแล้วก็
อืม
gps เองหรือการระบุตำแหน่งเนี่ยทุกวันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มันก็จะเกี่ยวข้องมากขึ้นมันจะถูกนำไปใช้ในอุปกรณ์ต่างๆมากขึ้นติดตามสุนัขติดตามไอ้นู่นติดตามไอ้นี่ชิ้นเล็กๆฝังอยู่ไม่มีใครรู้ตัวบางทีทุกคนอาจจะมี
อื ม
gps ฝังอยู่ทุกคน
<chuckles> เป็นไปได้ค่ะ
รู้หมดว่าใครไปไหนทำอะไรอยู่เลยก็คือเหมือนกับมันจะกลายเป็นว่าเป็นอุปกรณ์ธรรมดาที่เราใช้อยู่โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้เรามีพิกัดตำแหน่งเรารู้ที่เราอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับซึ่งปัจจุบันเราก็เห็นอยู่บ่อยๆอย่างเช่น
ค่ะ
gps ติดที่มือถือไหมครับ
อาใช่ค่ะ
เอ่อเราก็รู้ว่าเราเดินไปที่ไหนวิ่งอยู่ที่ไหนบางคนก็ติดที่นาฬิกาว่ายน้ำว่ายน้ำก็แบบรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนครับหรือว่าการส่งของบริการต่างๆก็เริ่มมีการเอาพิกัดตำแหน่งที่ได้จาก
นาฬิกา ค่ะ อืม
gps เนี่ยไปใช้ประยุกต์ใช้ในงานบริการนะครับรวมถึงงานวิจัยบางอย่างที่เราต้องการ ความถูกต้องที่สูงมากๆนะครับก็คือในอดีตอาจจะตัวใหญ่ๆแบบเราจะไปติดอย่างเช่นเราจะต้องติดตามวัวเราจะไปติดที่วัวตัวมันก็ใหญ่มากแบบจานเดี๋ยวนี้มันเล็กลงก็ติดตามวัวแล้วก็ความถูกต้องอาจจะไม่ดีในอดีตแต่ปัจจุบันอาจจะดีมากแล้วทำให้เราติดตามได้ว่าวัวเคลื่อนที่ไปทางไหนในจุดเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะมีงานวิจัยในเรื่องของการติดตามพฤติกรรมของสัตว์ได้อะไรเงี้ยบางทีสัตว์มันเดินไปทางนู้นไปอยู่ทางนี้เราก็อาจจะรู้อ๋อตรงนี้เขาอาจจะมีแหล่งอาหารเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าวัวเกิดเดินวนวงกลมๆเอ๊ะเขาป่วยหรือเปล่าหรือว่า
อืม อืม อื ม
เขากำลังจะเอ่อเอ่อแบบมีพฤติกรรมอะไรพิเศษจากการที่เขาเดินนะครับซึ่งเราบางทีเราต้องการต้องการจะจับจับการเดินที่มันละเอียดพอสมควรเพราะว่าถ้าแบบสิบเมตรห้าเมตรบางทีมันก็กระเด็นไปตรงนู้นที่ตรงนั้นครับถ้าเราจับได้ระดับสิบเป็นยี่สิบเซนเนี่ยบางทีเราเห็นวัวเดินเป็นวงกลมหรือวัวเดินไปไปกลับกลับถ้าเราเอามาวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์บางทีเราอาจจะเห็นพฤติกรรมที่เขาสอดคล้องกับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้
อืม โอ้นี่เรียกว่า ประยุกต์ใช้ในทุกศาสตร์เลยไหมคะ
อะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อเราได้ความถูกต้องที่สูงขึ้นเทียบกับปัจจุบันปัจจุบันก็คือดีมากอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อาจจะยังแบบอาจจะยังต้องการให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะก็นับว่าศาสตร์ของ gps นะคะแต่ก่อนเราอาจเคยเคยได้ยินกันมาเนาะ gps gps ตอนนี้มันมาแทรกเรียกว่าแทรกไหมคะอยู่ใน
ครับ เอออยู่ในชีวิตประจำวันของเราใช่
ชีวิตประจำวันของของเราทุกคนเลยนะคะ
จริงๆเราเรียกว่า จี เอ็น เอส เอส น่าจะได้อยู่แต่ว่าเราจะชินกับ gps เพราะว่า gps เกิดขึ้นก่อนปัจจุบันมันมีหลายกลุ่มดาวเทียมอย่างที่ว่าครับเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่จาก
จี ไอ เอสนะคะ ไม่ gps ค่ะ ค่ะ
gps เป็น จี เอ็น เอส เอส แทน
จี เอ็น เอส เอส นะคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าเราเรียก gps ก็โอเคทุกคนเข้าใจครับเพราะเป็นเป็นศาสตร์ที่ทุกคนคุ้นเคย
อ่า
แล้วก็ได้ฟังกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ก่อนที่เราจะจบกันไปในวันนี้นะคะก็
ครับ
ขอให้อาจารย์ฝากแนวคิดหรือว่าข้อคิดถึงผู้ฟังรายการสักนิดนึงค่ะอาจจะเป็นเยาวชนเป็นน้องๆเป็นผู้ฟังทั่วไปค่ะอาจารย์
อ่าครับก็ปัจจุบันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าเทคโนโลยีมันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและทันสมัยนะครับก็เราคงจะต้องเอ่อปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ให้ตามทันเทคโนโลยีเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับก็น่าจะเป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบันครับ
ค่ะก็เรียกว่าทุกวันทุกเวลานะคะเทคโนโลยีไปเร็วมาก
ครับ ครับมัน ใช่มีการเปลี่ยนแปลงมีการอันนึงหายไปอันนึงเพิ่มขึ้นมานะครับแบบค่อนข้างรวดเร็วก็ต้องปรับตัวกันพอสมควรครับ
พอสมควรเลยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์ชัยยุทธเป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาพูดจาประสาช่างกับเรา
ครับ ครับ
ในวันอังคารเช้าเช้านี้ค่ะแล้วก็ท่านผู้ฟังนะคะถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมรายการนะคะก็สามารถส่งมาได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี เอ็น จี ดอทจุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะแล้วก็ทางเว็บไซต์ของคณะนะคะท่านก็สามารถฟังรายการย้อนหลังได้เช่นกันค่ะก็ในวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ